ยืนยันเป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการประกันรายได้ซึ่งชาวนาจะได้รับเงินในวันนี้ซึ่งทางธนาคารธกสโอนเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไร่ละห้าร้อยบาทนะคะโดยทางธนาคารธกสโอนเงินอุดหนุนชาวนาครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเริ่มแล้ววันนี้ค่ะซึ่งทางธนาคารธกสยืนยันพร้อมจ่ายเงินสนับสนุนบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทด้วยวงเงินกว่า สองจุดแปด หมื่นล้านบาทโดยทางธนาคารธกสค่ะเริ่มโอนเงินให้เกษตรกรในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นไปตามกำหนดแล้วก็ข้อมูลข่าวสารออกมาก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมโดยเริ่มวันนี้นะคะโอนอยู่ที่ สี่แสน ครัวเรือนค่ะและก็จะมีการทยอยโอนไปจนถึงวันที่ห้าธันวาคมนี้หากพี่น้องท่านไหนที่ได้รับเงินแล้วร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องให้ทราบด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินฟังทางนี้ค่ะ Esan Zap มีข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมนะคะติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
ติดตามข้อมูลการโอนเงินไร่ละห้าร้อยบาทสำหรับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในการบริหารจัดการข้าวนะคะคุณผู้ชมอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากแหล่งข่าวเลยนะคะคุณผู้ชมทางธนาคารธกสค่ะโดยผู้สื่อข่าวรายงานนะคะนายกษาปเงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือทางธนาคารธกสค่ะเปิดเผยว่านะคะคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนได้สนับสนุนโดยทางกระทรวงพาณิชย์นะคะมีมติเห็นชอบในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวโดยโครงการคู่ขนานนะคะได้เห็นชอบในส่วนของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการแล้วก็การพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ค่ะบรรเทาความเดือดร้อนจากภาระต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นนะคะแล้วก็จูงใจให้เกษตรกรดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพที่ดีโดยโครงการสนับสนุนเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ในรอบที่หนึ่งนะคะกับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในอัตราไร่ละห้าร้อยบาทนะคะสูงสุดไม่เกินยี่สิบไร่หรือครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนด้วยวงเงินงบประมาณกว่า สองจุดแปด หมื่นล้านบาทเป้าหมายเกษตรกรนะคะอยู่ที่ สี่จุดห้าหก ล้านครัวเรือนค่ะโดยในวันนี้นะคะโอนเร็วตามกำหนดเลยและมีข่าวก่อนหน้านี้ในการประชุมนบขซึ่งทางธนาคารธกสสัญญาไว้แล้วนะคะว่าช้าสุดคือวันที่สามเร็วสุดคือวันที่หนึ่งธันวาคมซึ่งวันนี้โอนเข้าบัญชีเกษตรกรเรียบร้อยแล้วแต่ยังจะไม่ได้ทุกคนใครได้แล้วร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะซึ่งวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยทางธนาคารธกสนะคะได้โอนเงินดังกล่าวเข้าบัญชีของเกษตรกรโดยตรงแล้วนะคะกว่า สี่แสน ครัวเรือนเป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทค่ะและก็จะมีการทยอยนะคะทยอยโอนตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่แหละวันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ วันที่ห้า ไปจนถึงวันที่ห้านะคะ ถ้าหากเกษตรกรท่านไหนยังไม่ได้รับเงินวันที่ หก สามารถติดต่อทางธนาคารธกสทุกสาขาใกล้บ้านได้ค่ะ ดังนั้นเมื่อเกษตรกรได้รับการโอนเงินเกษตรกรสามารถตรวจสอบสิทธิการโอนเงินของตัวเองได้ผ่านแอปพลิเคชันนะคะธกส เอ-Mobile กรณีที่ธกสนะคะ หรือว่าลูกค้าธกสนะคะ สามารถสมัครใช้บริการผ่าน บี เอ เอ ซี Connect ค่ะ ก็จะได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family เมื่อเงินเข้าบัญชีของท่านแล้ว ถือว่าเป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด เป็นข่าวจริง คุณผู้ชมหลายคนได้รับเงินแล้ว บางท่านยังไม่ได้รับเงิน รอก่อนนะคะ Esan Zap ตามให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง เรื่องนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารจริงค่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ